สวัสดีค่ะ โอ๊ย สวัสดีน้องๆ ทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้พี่แก้วต้องขออภัยเข้ามาช้านิดหน่อยเนาะ บ่ทันเวลาที่กำหนดไว้ เพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากไปเปิดบัญชีธนาคารมาเนาะจ้ะ อยู่แถวอันซันเนาะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางไปกลับก็ประมาณ 6 ชั่วโมงเนาะจ้ะ พี่แก้ว <laughs> ก็เลยกลับมาช้านิดหน่อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงเนาะจ้ะ อยู่นี่บรรยากาศกำลังอึมครึมอึมครึม พี่แก้วกำลังย่างกลับเข้าห้องเนาะจ้ะ ตอนนี้บ่ทันได้ฮอดห้องเลย เพิ่งลงรถแท็กซี่มาเมื่อกี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ แถวทางเดินที่พี่แก้วกำลังจะเดินกลับเข้าห้องเนาะจ้ะ ก่อนที่เราสิเว้าถึงกันเรื่องราวของการเดินทางกลับบ้านเนาะจ้ะ บ่ว่าสิลากลับไปพัก หรือว่ากลับไปเลย กลับไปพักช่วงฟรีวีซ่า หรือว่ากลับไปพักช่วงย้ายงานเนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดแบบใดแหน่ ไปฮอดบ้านแล้วต้องเฮ็ดแบบใดแหน่เนาะ หรือน้องๆ คนใดที่สงสัยเรื่องเกี่ยวกับการมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมาย กะสอบถามพี่แก้วเข้ามาได้เด้อจ้า เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานอิหยังก็ตาม หรือเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับประเทศเกาหลีก็ถามมาได้ ถ้าพี่แก้วตอบได้ก็จะตอบให้เลยเนาะ ถ้าตอบบ่ทันได้ก็สิหาข้อมูลมาให้ตอบในอาทิตย์ถัดไปเนาะจ้ะ ตรงนี้ปกตินี่จะเป็นหม่องเขาเจ้าปลูกข้าวโพด สวยงามมากเลย เวลาเขาเจ้าปลูกข้าวโพด สองรอบสามรอบเก็บ แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวบ่สามารถปลูกได้ เขาเจ้าก็เตรียมดินไว้รอ นี่ล่ะลักษณะของตึกรามบ้านช่องบ้านเขาเนาะจ้ะ ก็บ่ได้สวยงามจั่งที่เราเห็นในซีรีส์ดอก ยิ่งเป็นช่วงหน้าหนาวแบบแห้งแล้งไปหมดเลย ต้นไม้แทบสิบ่มีใบสีเขียวเนาะจ้ะ สำหรับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เด้อ อยากถามอิหยัง มีปัญหาอิหยังสอบถามพี่แก้วมาได้เด้อ เรื่องเกี่ยวกับมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลี หรือมีอิหยังอยากพูดคุย ทักทายกันเข้ามาได้เด้อจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆ ตะเว็นกำลังจะตกดิน เดี๋ยวพี่แก้วสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้าว่า การที่เฮาสิลากลับบ้าน ลากลับไปพักเนาะจ้า เฮาต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ มันจะมีอยู่หลายกรณีนำกันเนาะ กรณีแรกเนาะจ้า กรณีแรกก็คือ ถ้าเฮาลากลับบ้านในช่วงปกติเนาะจ้า ก็คืออยู่ในช่วง 3 ปี หรือว่าต่อสัญญาแล้วช่วง 4 ปี 10 เดือนเนาะจ้า เฮาก็สามารถลาเถ้าแก่แล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านได้เลย หนาว <laughs> ตอนนี้หนาวแฮงปากสั่น <laughs> ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านได้เลยเนาะจ้า พอกลับถึงไทยก็ให้ไปรายงานตัวอยู่สำนักงานจัดหางานประจำจังหวัดของเฮาที่เฮาอาศัยอยู่เนาะจ้า เขาก็สิเฮ็ดเอกสารแนบมากับพาสปอร์ตให้เฮา ให้เฮาเอามายื่นอยู่ตรงสนามบิน อยู่เคาน์เตอร์เช็คอินเลยเนาะจ้า แล้วก็ทาง ตม. ทางหยังเขาก็จะตรวจเองแหละ เพียงเฮาเอาติดไว้ในพาสปอร์ตของเฮาก็พอเนาะจ้า บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แล้วก็สำหรับกรณีที่สองก็คือสำหรับคนที่ลากลับบ้านในช่วงที่เฮาได้ฟรีวีซ่าอยู่เนาะจ้า เฮาได้ฟรีวีซ่าเนี่ย ด้านหลังใบกาม้าของเฮามันจะบ่มีสแตมป์เนาะจ้า บ่มีวัน มันสิเลยวันหมดอายุของเฮาไปแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งตัวอย่าง จั่งของพี่แก้วเนาะจ้ะ อันนี้พี่ย้ายงานมันก็เลยมีสแตมป์ช่วงฟรีวีซ่า ถ้าปกติแล้วมันจะบ่มี มันจะมีขึ้นแค่อันเดียว ก็คือช่วงที่เฮา สมมุติว่าหมดตั้งแต่เดือนมกราปีนี้เนาะจ้ะ ช่วงนี้เฮาก็ถือเป็นช่วงที่อายุวีซ่าของเฮาหมดแล้ว แต่เฮายังได้ใช้ช่วงฟรีวีซ่าอยู่ เวลาเฮาสิกลับบ้านเนี่ย เฮาก็ต้องไปขอใบรับรองเนาะจ้ะ หนังสือรับรองจาก ตม. นำ รับรองว่าเฮาเนี่ยยังมีวีซ่าเหลืออยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านหลัง ขอหนังสือรับรองจาก ตม. ประจำเขตของเฮาเนาะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านได้ปกติเลยเนาะจ้ะ หลังจากกลับไปฮอดไทยก็เฮ็ดคือกันกับกรณีแรก ก็คือไปรายงานตัวอยู่จัดหางานประจำจังหวัดของเฮา เขาก็จะเฮ็ดหนังสือมอบให้ หนังสือติดไว้ในไอ้พาสปอร์ตให้คือเก่าเนาะจ้ะ แล้วก็ในกรณีที่สาม กรณีที่สามนี่ ถ้าเฮากลับบ้านในช่วงที่เฮา แบบย้ายงานเนาะจ้ะ ย้ายงาน แล้วก็ในช่วงของฟรีวีซาพร้อม ทางตรงนี้เป็น เดี๋ยวตรงนี้เป็นโรงงานคัดแยก มีคนไทยพร้อมเด้อยู่ในนี้ แต่ว่าก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าจักเที่ย เป็นพื้นที่ <laughs> เบิ่งเหมือนทางเข้าบ้านพี่แก้วปานบ้านผีสิง <laughs> น้องๆ ผู้ใดมาเล่นนำมาเห็นก็ว่าบ้านผีสิง <laughs> ตรงนี้ นี่บ้านพักของพี่ <laughs> น่ากลัวมากๆ ยิ่งเฉพาะ <laughs> 안녕하세요. <laughs> ยิ่งเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะจ้า ใบไม้หลายๆ เหนียวปกคลุมทั่วหลังคาเลย แต่ว่าที่พี่แก้วเลือกมาอยู่นี่ก็เพราะว่ามันแบบว่าข้างในน่ะมันก็กว้างอยู่ ถึงว่าข้างนอกมันจะดูแบบบ่ค่อยโอเคปานใด แต่ว่าข้างในก็ถือว่ากว้าง แล้วก็ค่าห้อง 330,000 คันตีเป็นเงินไทยแบบเดือนละหมื่นเนาะจ้ะ เดือนละหมื่น แล้วก็รวมค่าน้ำค่าไฟในหั้นนำ แต่ส่วนมากเนี่ย หม้องอื่นเนี่ยมันจะบ่รวมค่าน้ำค่าไฟ ห้องละหมื่นกว่าๆ แหน่ แล้วก็แยกค่าน้ำค่าไฟต่างหากเนาะจ้ะ ก็ถือว่าก็พออยู่ได้แหละ บ่ต้องเอาหรูหราอะไรมากมายเนาะ เฮาก็มาหาเงิน มาหาเงิน เฮาก็อันใดประหยัดได้ เฮาก็ต้องประหยัด เว้าถึงไสแล้ว มาฮอดกรณีที่สามเนาะ ถ้าเฮากลับบ้านในช่วงที่เฮาสิย้ายงานนำ สิย้ายงานนำ ลากลับบ้านนำเนาะจ้ะ สมมุติว่าเฮาย้ายงานออกจากบริษัทนี้ แล้วเฮาสิย้ายงานไปเฮ็ดงานบริษัทใหม่ แต่ว่าเฮาต้องการที่สิเดินทางกลับบ้านก่อน จั่งสิมาหางานเนาะจ้ะ เขาสิมีเวลาให้หางานทั้งหมด 3 เดือนเนาะ 3 เดือนเนี่ย คันเฮาสิกลับบ้านก่อนประมาณจักเดือนหนึ่งจั่งซี้ เฮาก็ หลังจากที่ออกจากงาน นายจ้างเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เฮาไปลงทะเบียนว่างงานอยู่โคยงเซ็นเตอร์เนาะจ้ะ อยู่โคยงเซ็นเตอร์ แล้วก็แจ้งเขาพร้อมว่า อย่าเพิ่งส่งข้อความให้เด้อ เดี๋ยวสิลากลับบ้าน สิกลับบ้านก่อนประมาณเดือนหนึ่ง หรือว่าเท่าใดก็แล้วแต่เนาะจ้ะ กลับมาสิมารายงานตัวอีกทีหนึ่งเพื่อขอข้อความเนาะจ้ะ เฮาก็บอกเขาจั่งซี้ เขาก็สิบ่ได้ส่งข้อความให้เฮานั่นเองเนาะ แล้วก็หลังจากที่กลับไปฮอดไทยแล้วก็เฮ็ดขั้นตอนตามปกติคือแบบนั้นเลยเนาะจ้ะ แบบที่พี่แก้วเว้ามานั่นแหละ ไปรายงานตัวอยู่จัดหางานจังหวัด แล้วท่านผู้ใดอยู่ในช่วงฟรีวีซ่าก็อย่าลืมไปขอใบรับรอง หนังสือรับรองจาก ตม. นำเนาะจ้ะ เพราะว่าขากลับเข้ามาเนี่ย ตม. เขาจะตรวจเนาะ บางเที่ยเขา ตอนที่พี่แก้วเข้ามา พี่แก้วก็ไปขอคือกัน เขาก็บ่ได้ เขาแค่เหลือบตามองแหละ <laughs> เหลือบตามองว่า เออ เฮามีใบนี้ แล้วเขาก็กลับมา เฮาไปเช็กเบิ่งเนาะจ้ะ ค่ะ ถ้าเฮาบ่ไปขอเลยก็หากตรวจสอบใบขึ้นมา มันก็สิมีปัญหา เดี๋ยวถูกปฏิเสธการเข้ามาในประเทศอีกครั้ง มันสิบ่เป็นผลดีเนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาเข้ามาในประเทศ กลับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เฮาลากลับไปพักกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มารายงานตัวอยู่โคยงอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับคนที่ย้ายงานเนาะ มีเวลาหางานแค่ 3 เดือน คันเฮาลากลับไปพักบ้านเดือนหนึ่ง เฮาก็สิเหลือเวลาหางานแค่ 2 เดือน ภายใน 2 เดือนนี้ต้องหางานให้ได้เนาะจ้ะ คันหางานบ่ได้ วีซ่าเฮาหมดอายุ เฮาก็ต้องได้กลับประเทศเนาะจ้ะ แล้วในกฎ มืดแล้ว บรรยากาศอึมครึมอึมครึม กรณีที่เฮ็ดงานครบแท็ก 4 ปี 10 เดือน หรือว่า 3 ปี หรือว่าบ่ครบแท็กก็ตามเนาะจ้ะ คันเฮาสิกลับบ้านเลย เฮาบ่อยากอยู่ต่อแล้ว เฮาก็ต้องไปเดินเรื่องเนาะจ้ะ เดินเรื่องหลังจากที่ อันดับแรกเลย เฮาต้องไปจองตั๋วเครื่องบินก่อนเนาะจ้ะ จองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็เดินเรื่องรับเงินกุกมินแทจิกึม แจ้งทางบริษัทว่าจะกลับบ้านมื้อนั้นมื้อนี้เนาะจ้ะ เอาตั๋วเครื่องบินไปยื่นเขา เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เฮายื่นเรื่องเงินพวกกุกมินแทจิกึมอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เงินพวกเนี้ยจะถูกโอนเข้าไปในบัญชีที่สิโอนไปประเทศไทยของเฮาเนาะจ้ะ ก็คือบัญชี Easy One หรือว่า My World นั่นแหละ เฮาเดินเรื่องแล้ว ฮอดเวลากลับบ้าน เฮาก็กลับได้เลย ซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วก็กลับได้เลยเนาะจ้ะ พอหลังจากที่กลับไปฮอดไทยแล้ว เฮาก็ สำหรับคนที่สิต่อแท็ก 2 สำหรับคนที่สิต่อแท็ก 2 เนาะจ้ะ ก็ต้องถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตของเฮาเนี่ย แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลภาษาไทย เพื่อสิส่ง แล้วก็ส่งไปทางอินบ็อกซ์ของเพจ EPS Thailand นั่นเองเนาะจ้ะ แล้วเขาก็จะส่งหนังสือกลับมาให้เฮาว่าเฮาต้องส่งเอกสารอิหยังกลับคืนไปให้เขาแหน่เนาะจ้ะ โดยที่ส่งผ่านไปรษณีย์นั่นเองเนาะจ้ะ เขาจะแจ้งรายละเอียดให้เฮารู้ดอกว่าเฮาจะจำเป็นต้องส่งอิหยังไปแหน่เนาะจ้ะ อย่างเช่นก็สัญญาจ้าง พวกสัญญาจ้าง พวกสำเนาพาสปอร์ต ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ แต่คันคนที่บ่ต่อแท็ก 2 ก็รายงานตัวอยู่จัดหางานจังหวัดของจังหวัดเจ้าของได้เลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่แก้วพาย่างเข้าไปเบิ่งในห้องจักคราว ในเรื่องของการลากลับบ้านที่น้องๆ ถามเข้ามาก็มีรายละเอียดประมาณนี้ ถ้ายังบ่เข้าใจหรือว่าจั่งใดก็สอบถามพี่แก้วเข้ามาได้เด้อ คันผู้ใดที่อยากรู้เรื่องมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ สอบถามเข้ามาได้ ในไลฟ์นี้ได้เลย พี่ก็จะได้ตอบให้เลยเนาะจ้ะ หรือว่าถ้ามาเบิ่งย้อนหลังกะคอมเมนต์สอบถามได้ พาย่างเข้าไปเบิ่งในบ้าน <laughs> ไปบ้านผีสิง <laughs> อยู่นี่ก็มีคนไทยอยู่สองห้อง สามห้อง รวมห้องพี่นำ ห้องละสองคนก็เป็นหกคน มีห้องอยู่บ่กี่ห้อง สี่ห้อง ห้าห้อง เกาหลีห้องหนึ่ง สภาพด้านใน <laughs> มีเด็กน้อยพร้อม เสียงงองแงงงองแงง ห้องรกจักหน่อยเด้อ <laughs> สภาพมันก็บ่ถือว่าเลวร้ายหรอก มันก็โอเคอยู่เนาะจ้ะ ก็พออยู่ได้ เครื่องซักผ้าเก่าๆ แต่ก็ปั่นดีเดะล่ะ น้องก็หลายแมงสาบ <laughs> หลายแฮง ตู้เย็นก็ฮ้าง เนี่ยจ้า ห้องละหมื่น รกจักหน่อย บ่น้อยหลาย รกหลายเติบ เครื่องปรุง อันนี้เป็นเตาไฟฟ้าสำหรับเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้า ที่จริงเขาให้เฮ็ดข้างนอกแหละ แต่ว่าพี่บ่มีแก๊สอยู่ข้างนอก พี่ก็เลยซื้อเตาไฟฟ้ามาเฮ็ดข้างใน ห้องนอน ห้องนี้อยู่กับแฟนสองคนเนาะจ้ะ ก็พออยู่ได้ สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีครับหน่อย
นะ ขนม
<laughs> ขนม เขาพวกตู้พวกอิหยังซี้ เขาก็มีให้เฮาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพวกที่นอน พวกอิหยัง พัดลมจั่งซี้ก็ซื้อมาเอา ไม้แขวนผ้า บ่มีผู้ใดมีคำถามหยังบ่จ้า บ่มีคำถาม พี่แก้วสิจบไลฟ์แล้วเด้ ถามทักทายเซฮายกันเข้ามาแหน่ มีไผคิดฮอดพี่แก้วเลยบ่ บ่ได้ไลฟ์โดนมากเลย <laughs> เอา ก็ซั้นกะ ถ้าเข้ามาเบิ่งย้อนหลัง ถ้าเข้ามาเบิ่งย้อนหลังกะ สงสัยอิหยังในข้อใดกะสอบถามพี่แก้วเข้ามาได้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้พี่แก้วก็จะขอจบไลฟ์เพียงส่ำนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวสิหาเฮ็ดแนวกินแล้ว <laughs> หิวแล้ว แล้วพ้อกันใหม่ในอาทิตย์ถัดไปเนาะจ้า เวลาส่ำเก่านี่ล่ะ เดี๋ยวพี่แก้วมาไลฟ์สอบถาม มีอิหยังน้องๆ ถามอิหยังมา พี่แก้วสิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้า หรือมีเรื่องราวข่าวสารในประเทศ พี่แก้วก็ ในประเทศเกาหลี พี่แก้วก็จะมาเว้าสู่ฟังเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลก์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะจ้า เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดข่าวสารอิหยังที่พี่สินำมาฝากกันเรื่อยๆ เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ ราตรีสวัสดิ์ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย